สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Facebook Live นะคะ โดย ไอ พี ที วี ค่ะ เข้าไปในส่วนของ Facebook ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าช่วงเสวนากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ วันนี้ค่ะ เราจะมาเสวนากันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาอย่างไม่เหมาะสมมีผลกับไตอย่างไรนะคะ แล้วใช้ยาอย่างไรจึงจะเหมาะสมค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงศยามลสุขา อาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เภสัชกรหญิง อาริสาเจนจิตสิริ เภสัชกร บริบาลคลินิก ชะลอไตเสื่อมฝ่ายเภสัชกรรม ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ เรื่องที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องยานะคะอาจารย์คะ ซึ่งในแนวคำถามเนี่ยเห็นเลยว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาทั้งนั้นเลย การใช้ยาอย่างเหมาะสมกับการใช้ยาที่ไม่เหมาะสม อาจารย์คะ การใช้ยาอย่างเหมาะสมนั้นเนี่ยในคนปกติเนี่ยมีวิธีการในการใช้ยาอย่างไรคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตค่ะอาจารย์
อ่าโอเคค่ะหัวข้อนี้จริงๆเป็นเรื่องที่เอ่อสำคัญแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวพวกเราเลยนะคะเนื่องจากว่าทุกท่านที่มาโรงพยาบาลเนาะก็มาพบคุณหมอสุดท้ายก็จะมีการได้ยากลับไปทีนี้ถ้าเกิดเป็นคำถามแรกที่ว่าใช้ยาอย่างไรจึงจะเหมาะสมอะค่ะอาจจะต้องแบ่งเป็นคนที่ยังไม่เป็นโรคไตก่อนแล้วกันเนาะอ่าสมมติว่าทุกท่านมีโรคประจำตัวอยู่เดิมนะคะเช่นเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคไขมันพวกนี้นะคะสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอเนาะสำหรับรักษาโรคประจำตัวนั้นๆนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะหลายท่านได้ฟังจากที่คุณหมอพูดถึงและว่าสาเหตุหลักๆเลยของการเป็นโรคไตเนี่ยก็เป็นโรคประจำตัวเดิมเนาะอ่าเช่นคนไข้ที่คุมเบาหวานคุมน้ำตาลที่ไม่ดีนะคะหรือว่าความดันเนาะที่คุมไม่ดีความดันสูงมาเนี่ยสุดท้ายนะคะก็จะทำให้มีโรคไตอ่าดังนั้นอันดับแรกเลยที่สำคัญมากนะคะก็คือหากท่านมีโรคประจำตัวใดอยู่นะคะก็จะต้องกินยาเพื่อที่จะควบคุมโรคนั้นให้ดี
ค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคไตและเราควรจะกินยาอย่างไรจำเป็นมากๆต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
ค่ะ
และจำเป็นมากๆต้องได้รับความรู้เรื่องยาจากเภสัชกรนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ยาในคนที่เป็นโรคไตนะคะ มีข้อควรระวังค่ะในการกินยา เพราะว่าเพื่อไม่ให้จะเป็นพิษต่อไตต้องทำอย่างไรคะอาจารย์คะ
ค่ะเมื่อกี้ที่เล่าไปก็จะเป็นในคนทั่วไปเนาะยังไม่มีโรคไตหลักการสำคัญกินยารักษาโรคตัวเองให้ดีทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านเป็นโรคไตแล้วอ่า ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณหมอก็จะมีการใช้ยาเพื่อที่จะรักษาภาวะแทรกซ้อนเนาะที่สัมพันธ์กับโรคไตนะคะ หลายท่านรู้ละว่าไตเราทำหน้าที่ขับน้ำขับเกลือแร่นะคะ ขับของเสียเนาะควบคุมสมดุลกรดด่างนู่นนี่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดท่านมีภาวะเหล่านี้ แพทย์ก็จะให้ยามาเพิ่มนะคะ หลักการเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือจะต้องมีการกินยาเพื่อที่จะควบคุมภาวะแทรกซ้อนนั้นก่อนหนึ่ง อันนี้สำคัญในโรคไตนะคะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เนาะคุยกันว่าถ้าเกิดเป็นยาที่ควรหลีกเลี่ยงอ่าหลายท่านที่เดินชมซุ้มนะคะ แต่ว่าตอบถูกนะคะ ก็คือเอ่อเป็นยาที่มีผลทำลายไต ที่เราแบบอาจจะเจอเนาะในชีวิตประจำวัน เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ทำงานไปออกกำลังแบบหนักๆปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ถามหายาแก้ปวดค่ะ มียาแก้ปวดอักเสบบางชนิดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้มีผลเสียกับไตได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตก็อาจจะต้องระวังไม่ควรทาน อ่า
ยาแก้ปวดนะคะอาจารย์คะซึ่งจะบอกว่าผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่มาเยี่ยมชมบูธวันนี้จะพูดถึงเรื่องของยาว่ามันจะมียาตัวไหนบ้างที่มีผลต่อเรื่องของไตซึ่งอันเนี้ยอันนี้ขอขอพูดถึงเรื่องของยาได้เลยนะคะอาจารย์คะเพราะว่าหลังจากที่ได้ มีการปรึกษากับทางเภสัชแล้วเนี่ยก็เดินไปทางทางบูธบำบัดไตเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ความกังวลมันมีว่ามียาแก้ปวดตัวไหนคือถ้าจะขออนุญาตพูดถึงตัวยาเลยนะคะอาจารย์มียาตัวไหนบ้างที่มันจะมีผลต่อการเป็นโรคไตได้อันนี้ถามแทนเลยค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ ยาแก้ปวดที่เอ่อรู้กันเลยว่ามีผลเสียกับไตแน่นอนเนี่ยเรียกว่า
ใช่มีคำถามเยอะมากเลยวันนี้
อ่า เป็นยากลุ่ม เอ็นเซด
อ๋อ
เอ็นเซด นะคะ ก็ชื่อภาษาไทยก็จะเป็นกลุ่มยาแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อันนี้เป็นชื่อกลุ่มนะคะ ซึ่งในชื่อกลุ่มเนี้ยจะมีสมาชิกของยาอยู่หลายตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นไอบูโปรเฟน นาโปรกเซน อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านแบบเอ๊ะสงสัยเนาะ เราก็แบบจำชื่อยาไม่ได้ก็ยังไงปรึกษาจากทีมเภสัชกรหรือว่าคุณหมอนะคะ ก็ช่วยบอกท่านได้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นยา เอ็นเซด หรือเปล่า
อืม
อ่า แล้วก็จะมีผลในการทำลายไตหรือเปล่านั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทานยาเราต้องหาข้อมูลไว้ก่อน
ถูกต้องค่ะ
ปรึกษาแพทย์ปรึกษาเภสัชก่อนเพราะว่าการที่เราทานยาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อสุขภาพร่างกายของเราในระยะที่โดยเฉพาะอายุมากๆอายุสูงขึ้นณตอนนี้ค่ะมีผู้สูงอายุที่เข้ามาชมบูธแล้วมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาแก้ปวดยาเรื่องของความดันนะคะยาเกี่ยวกับเบาหวานซึ่งเป็นข้อคำถามที่เดี๋ยวเชื่อว่าหลังจากเสวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมีคำถามมาแน่นอนว่ามียาตัวไหนที่ทานแล้วมีความเสี่ยงต่อโรคไตนะคะคำถามต่อไปค่ะอาจารย์คนไข้โรคไต ควรห้ามแชร์ยากับผู้อื่น
อ่า
อ่านี่แหละคืออยากจะถามว่าการแชร์ยาในที่นี้หมายถึงอะไร และทำไมถึงห้ามค่ะอาจารย์
พูดถึงแชร์ทุกท่านแบบอุ๊ยมันดูแบบใกล้ตัวเนาะแชร์ไลน์หรือ่เปล่าอ่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช <laughs> ค่ะ
ก็จริงๆสังคมไทยเนาะเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันละกัน
อ๋อใช่
<laughs> คือ เรากินยาอะไรแล้วก็เอ้ยเพื่อนเป็นเหมือนเราเลยความดันใช่ไหม
ก็เอายาให้
เอายาของเราให้เลย
ซึ่งจริงๆไม่ได้
ไม่ควรทำเพราะว่าจริงๆโรคความดันเนาะมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันแบบฉันเป็นความดันแบบนี้เพื่อนจะเป็นเหมือนกัน
อ่า
นะคะมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็รวมถึงการเลือกใช้ยาค่ะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยแพทย์เขาจะมีการเลือกยานะคะตามลักษณะของตัวเองอ่าเช่นเรามีโรคร่วมนี้เรามีข้อจำกัดนั้นคุณหมอจะเลือกให้เหมาะกับเรานะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหมาะกับเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเหมาะกับเพื่อนเพื่อนกินไปนะคะแทนที่จะลดความดันเหมือนที่เราเป็นเนาะแต่กลับมีผลเสียมีอาการข้างเคียงอ่ากับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการสำคัญก็คือยาใครยามันเนาะ
อ๋อ ใช่ กับเพื่อน
<laughs> ไม่มีการแบ่งใช่ไม่ควรแบ่งกันเลยนะคะ
ไม่ควรแชร์ ไม่ควรแบ่ง โอเคต่อให้เราจะรู้สึกว่า
รักเพื่อนแค่ไหน
โอ้รักเพื่อนแค่ไหนสงสารเพื่อนมาก
ค่ะ
แนะนำให้เพื่อนมาพบแพทย์ดีกว่านะคะให้เพื่อนมาหาหมอนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
พบแพทย์แล้วก็ตรวจอาการของตัวเอง เพื่อที่จะได้รับยาของตัวเอง
ถูกต้องแล้วค่ะ
การแชร์ยาเนี่ยค่ะคุณหมอ การแชร์ยาเนี่ยค่ะอาจารย์แสดงว่าเราได้รับยาไปแล้ว เราทานยาไม่หมด
อ่า
ใช่ไหม เหตุผลเพราะอะไร ลืม
อืม
และถ้าเราลืมกินยาเนี่ย เราต้องไปเริ่มต้นใหม่ไหม อันนี้ถาม อันนี้ถามเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนไข้เดินมาค่ะ
อ่าใช
ลืมทานยาแล้วรู้สึกกังวลมาก
่ โอ้ยเหมือนแบบลืมอะไรไปต้องกินไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่จริงจริงเอ้ยวันนี้ลืมทานยา ทานยาทบได้ไหม
อ่า
อีกมื้อหนึ่งบวกไปเลยได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์คะ ทำยังไงดีคะ
ค่ะ โอเคก่อนอื่นเนาะคือจริงจริงๆสิ่งนี้ไม่ควรลืมก่อน <laughs> ก็คือพยายามตั้งนาฬิกาหรือว่าทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะเช่นเรากินทุกวันตอนเช้าอ่าเราก็ควรทำเป็นพฤติกรรมเลยเราจะได้ไม่ลืมเนาะอันนี้จะดีสุดอันดับแรกอยู่ละ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงเนาะบางทีเราก็แบบเฮ้ยวันนั้นรีบเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ก็วิธีการนะคะอาจจะต้องขึ้นอยู่กับระยะความถี่ของการกินยา
อ๋อนับชั่วโมง
ยกตัวอย่างเช่นอ่าปกติทุกท่านน่าจะกินยาวันละครั้งเนาะหนึ่งวันก็คือ
นับชั่วโมงเหรอคะอาจารย์ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลักการคือแบ่งครึ่งหนึ่งคือ
อ๋อ
สิบสอง ชั่วโมงเนาะ หากท่านนึกออกนะคะว่าลืมใน สิบสอง ชั่วโมงแรกก็กินได้เลย
อ๋อ อ๋อ
อ่า ในขณะที่ถ้าเกิดว่านึกออกใน สิบสอง ชั่วโมงถัดไป
ค่ะ
หรือว่าลองจินตนาการง่ายๆว่า เอ้ย เพิ่งเออ
คิดตาม
มันแบบกำลังจะต้องกินมื้อถัดไปแล้วเพิ่งนึกได้ทำไงดี
อืม เออใช่ทำยังไงดีตกใจโหยเครียดเลยอาจารย์ <laughs> ค่ะ
อ่า โอ้ โอเคถ้าจุดนั้นนะคะเราไม่ต้องกินซ้ำละเพราะว่ามันใกล้มื้อถัดไปแล้วนะคะ
อ่า อ๋อแล้วต้องบวกไหมไม่ต้องบวก
ไม่ต้องกินซ้ำไม่ต้องบวกด้วยนะคะ ก็คือให้เว้นยามื้อนั้นไปเลย แล้วก็กินมื้อถัดไปตามปกติ
โอเค อ๋อรู้สึกสบายใจไหมคะเมื่อสักครู่หนูไม่แน่ใจว่าคุณป้ากับคุณลุงท่านไหนคือมาถามแล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องรอเภสัชกรเพราะว่าคิวยาวมากคุณป้าก็เลยขอไปตรวจก่อนบอกว่าเดี๋ยวป้าไปตรวจก่อนแล้วเดี๋ยวมาอ่านี่ได้คำตอบแล้วค่ะคุณป้าไม่ต้องบวกนะคะไม่ต้องเสริมเพิ่มเข้าไปนะคะและถ้าอยากรับความรู้มาค่ะเภสัชกรเรายังอยู่อ่า
ค่ะ นะยินดีเลยค่ะ
ต่อค่ะ ต่อค่ะอาจารย์คะการเก็บรักษายา ความที่ยาเหลือเนี่ย เพราะอะไรทำไมยาถึงเหลือตอบไปแล้วแต่เราจะเก็บอย่างไรล่ะถ้ายาเหลือ
อืม
เราจะต้องรักษาให้มันมีคุณภาพยาต่อไปยังไง
อ่าโอเคนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะคือถ้าเกิดสมมุติคุณหมอแบบเอ้ยจ่ายยามาอย่างดีเรากินอย่างดีแต่เอ๊ะตกม้าตายเก็บยาไม่ดีก็เหมือนกับเรากินยาที่คุณภาพไม่ดีเข้าไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ อาจารย์คะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ขา
เก็บเก็บดีเกินไปก็ลืมอีกว่าเก็บไว้ไหน
อ๋อ ก็คือเออลืมเก็บดีเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นต้องมีอะไรเตือนแบบว่าแปะชัดๆเนาะอ๋อ
ค่ะ อ่า โอเคต่อค่ะ
โอเคค่ะก็ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเก็บรักษายาเนาะอาจจะต้องขึ้นอยู่กับว่ายานั้นนะถูกบรรจุไว้ที่ไหนเช่นเขาอยู่ในฟลอร์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเราก็ให้เก็บไว้อย่างนั้นแหละเนาะเป็นผลิตภัณฑ์เดิมของเขาแล้วเมื่อถึงเวลาค่อยแกะยาออกจากฟอยล์อันนี้จะเป็นวิธีที่ดีสุดเลยอ่า
อืม ค่ะ อ๋อ อย่าไปแกะเตรียมไว้
ใช่บางบางบ้านเนาะ
บางบางบางใช่บางบ้านใส่กล่อง
ค่ะ
คือหวังดีหวังดี
อ่าลูกสาวหวังดี
แกะยาใช่ใส่ตลับเผื่อลืมทาน
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ควรอ๋อ
อ่าจริงๆไม่ควรเพราะว่าถ้าเกิดแกะยาออกจากฟอยล์นะคะก็มีโอกาสเนาะบ้านเราเป็นประเทศร้อนชื้นไงทำให้ยามันอาจจะชื้นนะคะหรือว่าเสียสภาพหรือแม้กระทั่งเอายาไปเก็บไว้ในรถยนต์
ค่ะ อ๋ออ๋อ อ่า
อ่าทุกท่านมีประสบการณ์นะคะตอนเข้ารถใหม่ๆเนาะ
กลัวลืมกลัวลืม
อ่าเก็บไว้นะคะเข้ารถ่ปุ๊บเหมือนแบบเตาอบอย่างดีอันนึงนะคะก็จะทำให้ยาเนี่ยมันมีการเสียสภาพได้
ใช ค่ะ ไม่ เสื่อมคุณภาพอ๋อเพราะฉะนั้น
จริงๆอ่าถ้าเกิดเป็นยายาเม็ดเนาะมันก็อาจจะแบบระดับหนึ่งละถ้าเกิดยาบางตัวยิ่งต้องระวังยาฉีดพวกนี้นะคะไม่ควรเก็บไว้ในรถยนต์เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมเรื่องของอุณหภูมิต้องดูจากที่ฉลากยาใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเก็บไว้ควรอุณหภูมิเท่าไหร่
อ่า ถูกต้องแล้วค่ะก็ถ้าเกิดเป็นยาเม็ดทั่วไปเนาะเราก็เก็บเอาไว้แบบตามทั่วไปในอุณหภูมิห้องได้เลยแต่ก็จะมียาบางตัวค่ะเช่นพวกยาฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดแดงในคนไข้ไตใช้อะนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าอันเนี้ยจำเป็นนิดนึงละว่าต้องเก็บในตู้เย็น
ต้อง อ๋อ
โอเคค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บในตู้เย็นที่ เป็นช่องแบบไหน
อ่า
มีหลายช่องอีกค่ะ จะเก็บไว้ในช่องตรงช่องใกล้ไข่ หรือว่า <laughs> จะเก็บไว้ตรงในช่องใกล้ผัก มันจะช่องไหนดีคะอาจารย์คะ
อ่า ตู้เย็นมันก็หลายช่องอะเนาะเออเราก็เป็นแม่บ้านแบบมีอาหารเต็มตู้เย็นนะคะ
ใช่หลายช่องค่ะ ใช่ ใช่ใช่
จริงๆอุณหภูมิที่ดีที่สุดเนาะในการเอ่อคงสภาพของยาจะเป็นช่องตรงกลางตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือไม่ต้องใกล้ไข่แล้วก็ไม่ต้องใกล้ผัก
ไม่ไม่ค่ะ
อยู่ตรงกลางตู้เย็น
ตรงกลางเลยเนื่องจากลองเอ่อนึกถ้าเกิดนึกดูเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เราเก็บไปที่ประตูตู้เย็นนะคะ
อ่าค่ะอาจารย์
มันจะเป็นส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเยอะสุดเลยลองสังเกตดูเราเปิดตู้เย็นมาก็ปุ๊บร้อน
ใช่ใช่ ปุ๊บ อ่าร้อนปุ๊บเย็นอ่า
ปุ๊บเย็น ร้อนร้อนเย็นเย็นงี้อ่าโอเคไม่ควรเก็บตรงนั้นเลยอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะคือปกติเวลาเยี่ยมบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ควรเก็บตรงนั้นอ๋อ อืม ใช่ค่ะหมอ
เราก็จะเจอความจริงตรงนี้เองว่า
อ๋อ
<laughs> มีการเก็บในฝาตู้เย็นนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะเก็บเก็บไว้ตรงกลางตู้เย็นก็คือ่ใส่ภาชนะเป็นทัพเพอร์แวร์ไว้นะคะ
ตรงกลางใช ค่ะ อ่า ค่ะ
เพื่อที่จะเก็บยาโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคได้คำตอบไหมคะ ตรงใจไหมคะ พยักหน้า โอเค นี่ ต่อไปค่ะ มีคำถามอีก โอ้โหคำถามยาวมาก ส่ง message มายิกยิกยิกเลยนะคะ <laughs> น้องมะเหมี่ยวค่ะ ถึงตาน้องมะเหมี่ยวเภสัชกรสาวสวยของเราแล้วนะคะ การทำงานในคลินิกชะลอไตเสื่อม น้องมะเหมี่ยวทำงานอยู่ในนั้นเนาะ ใครบ้างที่จะต้องเข้าไปในคลินิกนั้นนะคะ
โดยปกตินะคะในคลินิกชะลอไตเสื่อมนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่เริ่มนะคะมีการเสื่อมของไตแล้วในระดับที่เป็นไตเสื่อมแบบเรื้อรังนะคะก็จะเข้าในคลินิกชะลอไตเสื่อมนะคะของโรงพยาบาล
ค่ะ
ทีนี้ในคนไข้นะคะที่เข้ารับการบริการนะคะในคลินิกชะลอไตเสื่อมเป็นครั้งแรกค่ะจะได้พบกับเภสัชกรนะคะเพื่อตรวจสอบความเหมาะสมนะคะของการใช้ยาของคนไข้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ วิธีการตรวจสอบจะต้องตรวจอย่างไรบ้างคะ
จริงๆพอพูดถึงความเหมาะสมนะคะมันเป็นคำที่กว้างมากเพราะฉะนั้นหลักการที่เราใช้นะคะหนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าคนไข้ใช้ยาอะไรอยู่บ้างนะคะซึ่งอันนี้จริงๆเป็นปัญหาสำคัญนะคะโดยปกติในคนไข้ที่เป็นโรคไตอะค่ะมักจะมีโรคร่วมหลายโรคทำให้อาจจะได้รับยาหลายตัวได้รับยาจากหลายโรงพยาบาลหลายคลินิกทำให้เวลาที่เราเปลี่ยนคลินิกหรือเปลี่ยนโรงพยาบาลทำให้อาจจะมีช่องว่างในการส่งต่อข้อมูลเหล่านั้นนะคะบางครั้งไปรักษาโรคหนึ่งที่หนึ่งนะคะได้ยากลุ่มหนึ่งมา
อืม ใช่ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อืม
บางครั้งไปรักษาอีกที่หนึ่งได้ยาอีกตัวหนึ่งมานะคะ
ยาไม่เหมือนกัน
ใช่หรือว่าแม้กระทั่งได้รับยาตัวเดียวกันแต่เป็นคนละยี่ห้อพอกลับไปถึงบ้านปุ๊บคิดว่าเป็นยาคนละตัวทานทั้งสองตัวคู่กันก็มีนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากการขาดการส่งต่อข้อมูลกันนะคะ
อ๋อ โอ้ ไม่ควร อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลว่าเพราะอะไร
อืม
เภสัชกรถึงต้องสัมภาษณ์ก่อน
ใช่ว่าทานยาอะไรอยู่บ้างนะคะ
ทำไม อืมแล้วจำเป็นที่จะต้องนำยาตัวอย่างมาให้เภสัชกรดูไหมคะว่าณตอนนี้ทานอะไรอยู่
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้คนไข้ติดยามาให้เภสัชกรดูนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้รายการยาที่คุณใช้มีอะไรอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
รวมถึงวิธีใช้ที่ใช้อยู่จริงใช้อย่างไรอยู่บ้างนะคะ ทีนี้ในพอพูดถึงในแง่ของความเหมาะสมแล้วนะคะก็คือเราดูก่อนว่าเรามีรายการยาอะไรอยู่บ้างนะคะจากนั้นเราก็จะมาดูในด้านของประสิทธิภาพในการรักษาว่าตอนนี้พอคนไข้เริ่มเป็นโรคไตแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ยาตัวนี้ยังได้ประสิทธิภาพในการรักษาอยู่ไหม ยาตัวนี้สามารถควบคุมอาการของโรคหรือควบคุมโรคที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของคนไข้ได้หรือเปล่า อย่างเช่นยาความดันตอนนี้ตัวนี้คุมความดันของคนไข้ได้ไหม
ค่ะ
หรือถ้าในคนไข้ไตบางรายนะคะ ที่มีโปรตีนรั่วออกมากับปัสสาวะแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ยาลดความดันที่ใช้อยู่มันลดโปรตีนรั่วด้วยได้ไหม หรือแม้กระทั่งยาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วอะค่ะบางตัวลดได้ดีกว่าอีกตัวหนึ่งก็มีนะคะเราก็จะมาดูความเหมาะสมนะคะ
ค่ะ อืม
ประสิทธิภาพของยานะคะหลังจากดูในส่วนของประสิทธิภาพแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมาดูในส่วนของความปลอดภัยนะคะ
อา
ใช่ว่ายาที่คนไข้ใช้อยู่ไม่ใช่ยาทุกตัวนะคะ ที่ถูกกำจัดออกผ่านทางไต
ค่ะ
ทีนี้ยาตัวที่กำจัดออกผ่านทางไตแล้วนะคะเราก็ต้องมาดูว่าตัวนั้นนะคะ
อืม
ต้องมีการปรับขนาดยาไหมในคนไข้ที่เริ่มมีการทำงานของไตลดน้อยลงนะคะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่แนะนำให้คนไข้ปรับขนาดยาทานเองนะคะจะมีปัญหาว่าพอคนไข้รู้แล้วว่าเราตัวเองเป็นโรคไตอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเราทานยาเยอะเกินไปมากเกินไปไหมลดขนาดยาเองไม่ทานตัวนี้เองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ้อ ใช่กังวลกังวลกังวลเยอะมากคือณตอนนี้คนไข้ที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตที่มาวันนี้กับคนไข้ที่กำลังจะเป็นและคนไข้ที่เป็นแล้ว
ใช่ ค่ะ
มันจะมีกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของการทานยาเข้ามาว่าเรายังไม่ได้เป็นนะแต่เรากังวลว่ากินยาอะไรเข้าไปเยอะๆแล้วมีโอกาสเป็นอันนี้ขอ่ทวนอีกทีนึงได้ไหมคะกลุ่มชื่อยาอะไรนะคะที่เป็นยาที่อยู่ในกลุ่มเช่นยาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม ใช ค่ะ
แล้วมีความเสี่ยงถ้าทานเยอะแล้วจะเป็นชื่อยาอะไรบ้างนะคะ
อืม โดยทั่วไปก็คือเราอยากจะให้หลีกเว้นยาที่เรียกว่า เอ็นเซด นะคะคือจริงๆยาในกลุ่มนี้มีหลายตัวมากๆเลยนะคะทำให้ถ้าเราจำทุกตัวเนี่ยอาจจะมากเกินไป
อืม ค่ะ
เราอาจจะจำเป็นชื่อกลุ่มเลยก็ได้ว่า
ค่ะ
เอ็นเซด ถ้าเกิดไปที่ร้านขายยา
อืม
ไปที่สถานพยาบาลอื่นอาจจะแจ้งทาง
ค่ะ อืม
บุคลากรทางการแพทย์นะคะว่าเรามีเรื่องโรคไตอยากจะ
ค่ะ
หลีกเว้นจากยากลุ่ม เอ็นเซดนะคะ
อา
ซึ่งยาในกลุ่มนี้ยาเยอะมากเลย ไอบูโพรเฟน นาพ็อกเซน อีโทริคอกซิบ
อืม
เซเลคอกซิบมันเยอะมากบางทีเราจะจำได้ยากอย่างนี้นะคะ
โอ้เยอะมาก ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะพูดในกลุ่มที่เป็นยากินนะคะ ยาที่เป็นรับประทาน เพราะว่า
อืม
เวลาที่เรากินยาเข้าไปแล้วอะค่ะ ยามันจะถูกกำจัดออกผ่านทางไตไปนะคะและมีผลต่อไต
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นกลุ่มยาที่ใช้ภายนอกยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ อืม
เอ็นเซด ที่เป็นแบบรูปแบบทา อันนี้คือเราใช้แค่เฉพาะส่วนเฉพาะที่จะไม่ได้มีการผ่านทางไตนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
อาจจะใช้ในกลุ่มที่เป็นยาใช้ภายนอกแทนนะคะ
้ ค่ะ
รวมถึงสมุนไพรและอาหารเสริมนะคะ
อืม
ถ้าเราไม่รู้ว่าสมุนไพรนั้นมี ผลดีต่อไตจริงไหมหรือว่ามีผลเสียต่อไตจริงไหมเราก็ไม่ควรทานเพราะเราถือว่าเราไม่รู้เราไม่ควรรับความเสี่ยงนั้นเข้ามานะคะ
ค่ะ อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องของยานะคะ
ใช่
มีทั้งยาแผนปัจจุบัน แล้วก็ยาแพทย์ทางเลือกเนาะ ยาแผนไทยแผนจีน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเภสัชกรที่จะต้องช่วยกันแนะนำนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยนะคะ หรือยังไม่ป่วย ก็ยังรู้สึกว่าเรายังต้องทานยาอยู่นะ เพราะว่าคนที่มีความรู้สึกว่าอ่ะตัวเองสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ทานอาหารเสริมนะ ทานยาที่แบบบำรุงโลหิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีผลต่อไตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราก็ควรที่จะต้องให้ข้อแนะนำอย่างไร เช่นอาหารเสริมบางชนิดอย่างเงี้ยไม่ควรทานมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้อยากจะให้ทางเภสัชกรช่วยแนะนำเรื่องอาหารเสริมนิดนึงอะค่ะ
ได้ค่ะจริงๆในส่วนของอาหารเสริมแล้วนะคะอาจจะต้องดูเป็นตัวต่อตัวเพราะว่าโดยทั่วไปนะคะเวลาทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะเขามักจะไม่ได้ทำในกลุ่มคนไข้โรคไตทำให้เราขาดข้อมูลนะคะว่าใช้ยาตัวนี้แล้วอาหารเสริมตัวนี้แล้วจะปลอดภัยไหมในกลุ่มคนไข้โรคไตเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าเป็นอาหารเสริมตัวไหน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ที่ไม่ได้มีการศึกษาในคนไข้ไตเราจะไม่แนะนำให้ทานเพราะเราไม่มีข้อมูลเราไม่ควรรับความเสี่ยงนั้นเข้ามา
ค่ะ อืม โอเค
แต่ถ้ามันมีอาหารเสริมตัวไหนนะคะที่
ใช่ค่ะ
มีการศึกษาแล้วว่ามีการใช้ในกลุ่มคนไข้โรคไตแล้วใช้ได้ปลอดภัยอันนี้ถึงจะทานได้นะคะ
อืม อ่า โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามเมื่อเช้านี้เดินมาถามเลย ว่าอาหารเสริมเนี่ยทานได้ไหม ชนิดนี้แบบนี้ทานได้ไหม
อืม
เดี๋ยวมีคำตอบให้มาค่ะที่บูธเภสัช
ใช่ค่ะ
ถือมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้คำตอบนะคะ จะได้สบายใจเนาะวันนี้คือต้องการคำตอบกลับบ้านนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยมาฟังแต่ตัวเองไม่ได้ป่วยนะ คนป่วยนอนฟอกไตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาฟังได้นะคะ ได้รับความรู้ไป อ้าวมีอีกคำถามค่ะแหมคำถามส่งมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วถ้าหยุดยาเองเพราะเข้าใจว่ายาทำลายไตโรคควบคุมได้แล้วไม่ต้องทานยาเนี่ยหยุดยาเองได้เหรอคะ
จริงๆการหยุดยานะคะควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะคือโดยปกติแล้วอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ที่โรคมันคุมได้ความดันคุมได้เบาหวานคุมได้ไขมันคุมได้เกิดจากการใช้ยา
อ๋อ ค่ะ อืม อื
นะคะ
ม
ทานยาสองตัวคุมความดันได้ถ้าอยู่ดีๆรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นโรคไตแล้วเราอยากจะหยุดยาหยุดไปตัวหนึ่งกลายเป็นว่าเราเหลือแค่ยาความดันตัวเดียวที่เอาไว้คุมความดันความดันนั้นอาจจะคุมไม่ได้ก็ได้นะคะซึ่งพอคุมไม่ได้มันก็จะไปมีผลต่อโรคไตอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่แนะนำให้หยุดรับประทานยาเองนะคะโดยเฉพาะยาที่เป็นยาที่ควบคุมโรคประจำตัวแต่ถ้าเป็นกลุ่มยาที่ใช้เฉพาะบรรเทาอาการอันนี้อาจจะต้องดูเป็นละตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเอาล่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการใช้ยาอย่างไม่เหมาะสมแล้วนะคะอาจารย์ค่ะเรื่องของการใช้ยาอย่างไม่เหมาะสมนี่คือกำลังจะถามว่าเรื่องของสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมกลับเข้ามาอีกในกรณีที่คนไข้
ใช่
เรามียาของเราอยู่แล้ว แต่เหมือนฟังโฆษณา หรือว่ามันมีสปอตช็อตอะไรบางอย่าง ที่แบบคนที่มีสุขภาพแบบนี้เป็นโรคแบบนี้ต้องควรจะทานเพื่อบำรุงโลหิต มันเป็นเรื่องที่ควรจะแนะนำยังไงดีคะ เพราะว่าสมมุตินะคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย นอนดูโทรทัศน์ เห็นสปอตโฆษณา โอ้โห ไหนจะเห็ด ไหนจะ <laughs> ขิง อะไรต่างๆนานา
เยอะมากนะคะค่ะ
ใช่เยอะมากค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะไม่ว่าเราจะกินยากินอาหารหรือว่าอาหารเสริมใดๆก็ตาม
ค่ะ
เราจะต้องมีส่วนที่ใช้กำจัดสิ่งนั้นซึ่งหลักๆเรามีสองส่วนไม่ตับก็คือไต
อืม ค่ะ โอ้
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาอันนึงเนาะว่าเวลาที่เรามีภาวะไตบกพร่องเนี้ยค่ะเราต้องมีการปรับยาบางตัวนะคะรวมถึงการใช้ยาบางชนิดก็ไม่ควรเนาะเพราะว่าถ้าเกิดยาชนิดนั้นมันผ่านทางไตเยอะแล้วทีนี้กลับมาที่เรื่องอาหารเสริมที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยเนาะจากการแบ่บดูตามสื่อต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช อืมค่ะ
จริงๆในคนไข้ไตเราต้องถือว่ามีความเสี่ยงอยู่เดิมเนาะเนื่องจากไตเขาทำงานได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นโดยหลักการเราก็ไม่อยากให้คนไข้เนาะมีการกินยาที่เป็นส่วนเสริมขึ้นมาจากเหนือการดูแลของแพทย์
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะยาตัวนั้นมันคืออะไรเขามีส่วนประกอบเอ่อหรือว่ามีการศึกษาในคนไข้โรคไตอย่างที่เภสัชมะเหมี่ยวบอกหรือเปล่านะคะอันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญเลยเพราะฉะนั้นจริงๆในทางแบบเภสัชกรเนาะ
ค่ะ
อ่าเราก็ไม่อยากให้แนะนำนะคะให้มีการกินสมุนไพรหรืออาหารเสริมและอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ก็เอ่ออาจจะเป็นพวกยาชุดนะคะที่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละอันคืออะไรนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยยาชุดเขาไม่ได้ระบุมาว่ากี่มิลลิกรัมพวกนี้ค่ะ
ใช่
มันก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าเอ๊ะมันคือตัวยาอะไรมีสารปนเปื้อนในกรรมวิธีผลิตหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าในในสปอตโฆษณาเนี่ยเขาก็จะบอกแต่ข้อดีจะช่วยทำให้สุขภาพเป็น
อ่าค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ
คือเรื่องแบบเนี้ยเราดูโฆษณา เราเหมือนเราจะเชื่อจากโฆษณา แต่จริงๆแล้วควรจะเชื่อเภสัชกรเชื่อแพทย์มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าซื้อมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
สั่งซื้อมาสองลัง ได้แถมอีกแปดลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ด้วยความที่แบบว่าเอาเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงต่อก็คือไม่ต้องเสียดาย
อ่าจริงๆก็ไม่ควรเนาะเออไม่ต้องเสียดายไม่ควรรับประทานเพิ่มหรือว่า
นะคะ อืมไม่ควร ใช่
บางคนแบบเอ้ยอยากจริงๆเนี่ยก็ถือมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มารับคำปรึกษาจากแพทย์เภสัชกรเนาะที่ดูแลท่านนะคะเผื่อเราจะได้ช่วยให้ข้อมูลนะคะว่าเอ๊ยยาตัวนี้ตกลงเนี่ยมันมีงานวิจัยไหมยังพอปลอดภัยไหมหรือไม่งั้นที่สำคัญอีกอย่างนะคะนี้บอกไว้เลยก็คือ
อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ
หลายท่านอยากกินจริงๆเนาะบางทีเราก็ไม่อยากแบบคัดค้านเท่าไหร่
ใช่
แต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกินยาเดิมที่ตัวเองได้รับจากแพทย์
สำคัญที่สุดอืม
อ่ามันไม่สามารถทดแทนกันได้อย่างไรเลยนะคะ ก็คือกินยาเดิมที่คุณหมอสั่งไว้ก่อนนะเป็นพื้นฐานเนาะยาอื่นจริงๆเราไม่อยากแนะนำแต่ถ้าเกิดท่านแบบเอ้ยอยากลองดูจริงๆก็ขอให้มารับคำปรึกษาเพิ่มเติมดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวท้ายช่วงเสวนาในวันนี้นะคะขอให้อาจารย์นะคะทั้งสองท่านช่วยฝากถึงเรื่องของยานะคะที่ควรที่จะให้ทุกทุกท่านได้รับรู้ว่าอะไรที่ควรที่จะระมัดระวังอะไรที่สำคัญมากๆลืมไม่ได้เดี๋ยวเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ งั้นก็ในส่วนของเอ่อวันนี้เนาะที่เราคุยกันเรื่องความเหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะนะคะในการใช้ยาเรื่องความเหมาะสมเนี่ยก็ขอเน้นไปที่การใช้ยารักษาโรคประจำตัวแล้วกันเนาะ หากท่านมีโรคประจำตัวอยู่เดิมนะคะก็อยากให้มารับคำปรึกษาจากแพทย์นะคะอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดนัดเนาะรวมถึงถ้าเกิดคุณหมอมีการสั่งใช้ยา ท่านก็ควรจะต้องทานอย่างสม่ำเสมอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคำสั่งใช้ยาปุ๊บอย่าลืมกลับไปดูด้วยว่าที่บ้านของเรานะคะมีซองยาเดิมอยู่หรือเปล่าอ่านี้หลายคนลืมนะคะกลับไปกินซองเดิมก็คือตามฉลากเดิมอันนี้ไม่ถูกเนาะอ่าเน้นสำคัญ
ต้องเอาฉลากเดิมออก
นะคะ ออกเลยแล้วก็ปรับให้เป็นปัจจุบันสุด
ค่ะ โอเค
อ่าเนี่ยก็คือเรื่องเหมาะสมนะคะส่วนไม่เหมาะสมเมื่อกี้ที่ตั้งแต่คุณหมอโรคไตพูดเมื่อเช้านะคะเภสัชมะเหมี่ยวเนาะที่เน้นกันก็จะเป็นยากลุ่มยาชุดสมุนไพรนะคะรวมถึงยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ที่มีผลทำลายไตที่ไม่ควรรับประทานค่ะ
โอเคค่ะอ่าน้องมะเหมียวเชิญค่ะเภสัชกรของเรา
ค่ะ ในส่วนของอ่าเพชรพระเหมียวนะคะก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะก็คืออาจจะเสริมในประเด็นว่าการที่จะทำให้ เรามีสุขภาพดีนะคะสุขภาพแข็งแรงพาไตไปต่อได้นะคะเราต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะทีมที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะคะแต่รวมถึงตัวคนไข้เองนะคะญาติคนไข้นะคะรวมถึงอาจจะพูดถึงผู้กำหนดนโยบายเลยด้วยซ้ำนะคะว่าอนุญาตให้ใช้ยาอะไรได้บ้างเบิกจ่ายยาอะไรได้บ้างนะคะเราต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะต้องช่วยเหลือกันทีนี้ในส่วนของคนไข้เองนะคะอยากจะฝากในประเด็นว่าเราอาจจะต้องเพิ่มความใส่ใจนะคะในยาที่เรารับประทานนะคะอยากจะให้คนไข้ทราบนะคะว่าตัวเองตอนนี้ทานยาอะไรอยู่นะคะและยาเหล่านั้นมีความสำคัญยังไงนะคะรวมถึงสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นผลที่ไม่ดีต่อไตเราได้นะคะอาจจะอยากเพิ่มความตระหนักรู้ตรงนี้นะคะเราจะได้ช่วยกันเพื่อทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะรวมถึงพาไตไปต่อได้ค่ะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเภสัชกรของเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
มากนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงสยามนสุขาค่ะอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะและเภสัชกรหญิงอาริสาเจนจิตสิริเภสัชกรบริบาลคลินิกชะลอไตเสื่อมศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลขอบคุณมากค่
ขอบคุณม
ค่
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรายังมีเสวนาช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ชมบูธกันไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโหเยี่ยมมากเลยค่ะ